ก่อนต้นกันนะโอเคเดี๋ยวพ่อคันให้
ครับ นี่เนี่ยเอาสักเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ
ตัวมือลั่นอ่ะ
เออนี่ก็ได้
ลองดู
ได้ทั้งหมดกี่ขวดนะ
เดี๋ยวก็ค่ะ1 2 3 4 8
10ไหมถึง10ไหม
ได้10
อ๋อได้10 ขวดแล้วเหรอเห็นไหม
ประมาณ 10 11 ขวดเนาะ
ประมาณ10ด้วยประมาณเนาะ
เอา
ครับ
เอาลูกถ่ายวิดีโอเลยเดี๋ยวพ่อ
ยาย ยาย
ทำงานให้
10 ขวดก็ขวดละ10จริงๆแล้วอ่ะถ้าขายอ่ะ
มา
ไอ6 ขวด50ถ้าขายเป็นแบบว่าเป็นชุดใช่ไหมฮะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ6 ขวด50แล้วก็โหลละ100อะไรอย่างเงี้ย
เอา
ถ้าส่งเข้าไปขายก็ถ้าส่งเข้าขายก็8
ตรงนี้
บาทไง
ใช่ครับใช่
มันจะจูงใจลูกค้า
เพราะว่าจะ
หรือโหลละ100ฮะ โหลละ100 บาทเวลาส่งเขาประมาณนี้
ค่ะค่ะค่ะ 12 ขวด100
อันนี้มัน250
ได้10 ขวดพอดีอ่ะ
250 ซีซี
ก็เสียงอะไรมันทำไมมันดังกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เสียงอะไรเสียงอ้อยแตก
มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอ้เล่นไม่ยาก
เหลือแค่นี้
เนาะ
กินนะ
ไม่ยากครับ
โอ้เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก
เอาก่อนเลย
เดี๋ยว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 
เอาถ่ายเลยลูก
ครับผม
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ขวด
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอะไรนะพ่อ
บ้านกกคอ
บ้านกกเคาะกกเคาะ
อำเภอนากลางเลยไม่ต้องว่าบ้านหรอกมันเป็นบ้าน
บ้านกกเคาะนะ
บ้านกกคอ
ตำบล
นากลาง
อ๋อตำบลนากลางอำเภอนากลาง
ตำบลนากลางอำเภอนากลาง
ครับ
อยู่ในตัวเมือง ของอำเภอนากลางจังหวัด
ค่ะ
หนองบัวลำ
หนองบัว
หนองบัวลำพู
น้องบัวลำพู
<laughs> มาทางไอ้เขื่อนอุบลรัตน์โอ้ทางอย่างเสียวเลยมา
ค่ะค่ะทางมันแคบ
<laughs> ทางแคบมีรถไอ้เนี่ยรถไอ้ บรรทุกหินลงข้างทาง
เหรอ
หนักเกินครับมันเอียงถึงเอียงตรงนั้น
มันใส่เยอะไง
วันนี้มาส่งเครื่องคั้น F5 800 วัตต์ Pro Max นะครับนี่ คั้นรอบเดียวจบนะครับ
โอ้โห
แห้ง แห้งเลย เมื่อกี้ใช้อ้อยไปประมาณ3ลำกว่าๆลำเล็กๆลำไม่ใหญ่นะ
นะ อืม
ก็กรอกได้
เต็มแล้ว
เอา
นี่
ขวด 250นะ
สรุปแล้วมัน
โอ้โห
ขวด 250
เท่ากับว่ามันจะได้ประมาณ 12 ขวดนี่แหละ
เต็มแล้วใจเย็น
ประมาณ 12
ปิดก่อน
เพราะมันกินไปแล้วเนาะ
ขวดนะ อืมใช่ครับ
ทีนี้มันเหลือครึ่งนึง
โอ้โห
เดี๋ยวมาดูพ่อคั้น
โอ้โหสี
เอ้าทำไม
เอา
สวยนะ
เร็วจัง
ล้น
เอา
สีงามมาก
เต็มเร็ว <laughs>
สีสวย
เอาลองดิเหยียบนี้มันได้กี่ขวด
แล้วจะหมดแล้ว
อย่าเพิ่งจ้า เอาขึ้นมา
สลับเลย
เริ่มคล่องแล้วใช่ไหม
เราต้องไปซื้อถัง
เริ่มคล่องแล้วนะ
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
เอา ลองซิได้กี่ขวดเนี่ย
สีสวยนะลูก สี
โชว์หน่อยครับ
นิดนึงอ่ะ
จากไร่
ตีไปเลย
จากไล่สีสวยสีสว่างเลย
มา มา
พ่อมาจากไร่
มา วาง
สี
เนี่ยต้องเอาแสงเข้านิดนึงอันนี้มันมืด
ไว้ วางไว้
สีใบเตย
ค่ะ
วางไว้
เห็นไหม สีใบ
เนี่ยโชว์ตรงสว่างเนี่ยครับ อ๋อ สี
สีใบเตย
สีออกสว่างอยู่
มันออกใบเตย
ใช่ครับ
เอาแย่
สวยอยู่ครับ
อืม
พอได้อยู่
พ่อมาจากไร่
ดีเลยแหละดีเลยแหละไม่ใช่พอได้
ก็แย่
ป้า
<laughs> แต่เราคั้นน่ะ
ไม่เอาใส่
ต้องไปแช่เย็นทันทีนะครับอย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวสีมันเปลี่ยนเดี๋ยวจุลินทรีย์มันทำงานก็
ค่ะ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 สีมันจะเปลี่ยน
เราน็อกเลยเราคั้นมาปุ๊บเราน็อกความเย็นไปเลย จะทำให้สีมันเปลี่ยนช้า ให้สีของน้ำอ้อยอ่ะมันเปลี่ยนช้า
น้ำตา ไปซื้อไอ้นั่น
นอกความเย็นนี่หมายถึงเอาใส่ถังน้ำแข็งเหรอ
ใช่ครับถังน้ำแข็งที่
เราต้องเตรียมถังน้ำแข็งไว้
มีต้องมีน้ำแข็งรอแล้วนะถ้าเราจะคั้นนะ <laughs> มีน้ำแข็งรอแล้ว ถ้าเราอยากให้มันเย็นไวก็ทาน กระติกน้ำแข็งที่เราใส่น้ำครับ
ค่ะค่ะ
ให้น้ำมันเป็นตัวเชื่อมความเย็น มันจะเย็นไว
มันจะมีน้ำเอาน้ำให้มันเป็นน้ำ
แต่ถ้าอยากจะเก็บไว้นานให้ฟิตไว้อะฟิตไว้ให้มันแข็งตัวให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งในช่องฟิตอะไรเงี้ยหรือถ้าให้มีตู้ฟิตจะดีก็เก็บไว้ได้นาน
เราก็เอาไป
ลำสุดท้าย
ได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ท่อนสุดท้ายแล้ว
ไอ้นี่ก็จะไปขายตลาดเลยเนี่ย
แม่จะไปขายแล้ว
<laughs> วันแรก
มันไม่คนไม่กินอยู่แล้วนะ
เอาไปแจกก่อน
เอาไปแจก
เอาไปแจกก่อน
เออเอาไปแจกก่อนสิ
แนะนำอ่ะ
ไปแจกญาติพี่น้องก่อน
แนะนำ
เออ
เปิดตัวเนาะ
<laughs> ใช่ครับแนะนำก่อน
เอามันนี่มานะเป๊ะสมุนนะ
ครับ
นี่มันแตกอย่างนี้เลยลูก
มันมีนั่นอยู่น้องสะใภ้เขาขายอยู่ตลาดขายไส้กรอกแล้วน้องชายคนหนึ่งก็ไปอยู่ตลาดนัดตรงนึงก็จะ
เป็นแบบ
ครับ
ใส่ กล่องโฟมให้เข้าไป
อ๋อดีเลยครับพอดีเลย
20-30 ขวดก็ยังดีเนาะ
ครับใช่ครับ
พ่อก็จะทำไปเรื่อย
ตัวเองก็จะทำอยู่บ้านนี่แหละ
มันมีอยู่ท้ายรถมีอยู่อ้อย
ขายหลายๆที่
โอเค
เนี่ยเห็นไหม อ้อยไม่กี่ลำเองเรา ได้เพิ่มมูลค่าได้ตั้งเยอะนะ
เราลืมนับตรงนี้นะว่ามันกี่ลำนะ
เราปอกกันประมาณเท่าไหร่6 ลำได้ไหมเราปอกกันมา6 ลำ
ประมาณนี้ประมาณ6 ลำอ้อย6ลำ
6 ลำแบบว่าไม่ใหญ่มากอ้อยกำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่
ถ้ากับมันเร็วอยู่นะดูที่นี่นี่ได้ตั้งครึ่งหนึ่ง โอ้ได้20 ขวดอยู่มั้ง
โดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้200กัน
จ้า
อันนี้สองอันนี้ใหญ่เลย250
ไม่ตามปกติเคยซื้อกินมันฝามันเล็กๆไงมันไม่ได้ฝาใหญ่ขนาดนี้
มันจะมีเขาเรียกปากใหญ่ปากกลางครับ ถ้าปากกลางอ่ะ
อันนี้มันจะเอาไปแจกเองนะ
ปากหมายถึงปากขวดนะฮะ มันจะมีปากกลางถ้าปากกลางมันจะดูสวยดูพอดี
อันนี้ปากใหญ่
ค่ะอันนี้ไม่รู้ว่ามันใหญ่ไปนะ
ถ้าปากใหญ่มันก็จะดูขวดใหญ่ <laughs> นี่แต่ถามว่าดีไหมคนมองมันใหญ่นะ
เออมัน
ค่ะ
แล้วมันก็ใหญ่จริงๆนะ250ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
วางจับ
ไม่มันก็ 210ปกติมันจะ200เนาะที่เขาขายกัน
250นี่เยอะนะ ใช่ครับ
ขวดละ10 บาทใหญ่นะ
โดยส่วนใหญ่
อันนี้ 250
เนี่ย
ก็จะ180 180 200 250ถ้า250ก็คงต้องมีอ้อยของตัวเองอ่ะ
อันนี้ไอ้สวนเราเองเราผลิตอ้อยเอง
อันนี้น้ำอ้อยยังไม่ออก
อยู่ที่ความพอใจของคนขายเราอยากจะขายไซส์ไหน
เราผลิตเองอ้อย
ครับ
รอก่อน
เรา ก็
เออ
แป๊บนึง
ขายได้ เนาะ
เอานี้ไปลองสิลูก
อ้อยอินทรีย์นะครับมีชื่อสวนไหมก็ตั้งชื่อสวนยัง
ไม่อัน นี้กองอยู่
สวน
สวน
บุญสิทธิ์
สวนบุญสิทธิ์
ไล่บุญสิ
ไร่บุญสิทธิ์
ไร่บุญสิทธิ์
ไล่บุญเยอะ
อำเภอนากลางเนาะ
ไล่บุญยสิทธิ์
ไร่ก็ไม่ไกลจากบ้านใช่ไหม
ก็ประมาณ
12 โลกิโลเนี่ย
12 กิโล
12โลก็ไม่ไกลหรอก
อ่า ก็จะมาขายหน้าบ้านนี่แหละก็ใครไปผ่านไปผ่านมาก็ได้
ครับ
เห็นไหมมันก็จะลงเร็วเห็นไหม
ขายหน้าบ้าน
นี่หลานอยู่บ้านเนี่ย
ได้
ได้อีกแล้ว
สองท่อนสาม ท่อนมั้ง
สามท่อนใช่ไหมอ้อยสามท่อน
ประมาณสามท่อนเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้มันเยอะนะ
สามท่อน
ได้เยอะเนาะ
นี่เนาะ
เยอะ
มันขึ้นอยู่
พ่ อไม่นึกว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้นะอ้อย
มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องคั้นเสมอไปด้วยมันอยู่ที่อ้อยเป็นสำคัญด้วยใช่ครับถ้ามันป้องมันยาวอ่ะ
อ้อยนะค่ะ
ป้องมันยาวมันก็ได้น้ำเยอะ
โอ้
มัน
แต่ถ้า
เท่ากับว่าอ้อยได้อายุเนาะ
เครื่อง มันรีดได้เยอะมันก็จะก็ยิ่งดีอ่ะก็เป็นข้อดี
อ้อย 8เดือน
ดิ่งดีไปใหญ่
อ้อย8 เดือน
ครับ
เนาะ8 เดือนเดือนธันวา
ถึง8 เดือน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เดือนธันวา
มัน
เนี่ยพ่อมาดูว่า
ไอ้ นี่มันเป็นรุ่นแรก
สาเหตุที่มันรีดแห้งก็เพราะว่าเนี่ย
มัน
มันช่อง
แค่
ก็ความรู้ว่าเมื่อเช้านั้นยายเห็น
ลูกแป้นลูกบนกับลูกล่างตรงทางออกมันแคบ
ไปกับตาเด็
มัน
ว่าไม่เห็นใส่ถุงเลย
ถ้าจะวัดเป็นระยะนี่น่าจะไม่เกิน2
ไม่ห่าง
มิลนะ
ถ้า
ประมาณ
2 มิล
เราใส่แก้วขายก็
ไม่เกินไม่เกิน
อืม
20 บาท
มันก็เลยแคบใช่ไหมมันก็เลยบีบ
ขวดพอไหม
ได้ไหมใส่ขวดมา
คราวนี้อ้อยออกมาด้วยชานอ้อยของมันมันก็บีบตัวมันเองอีก
มันมีสี่ห้าขวด
แห้งเลย
โดนอันนี้บีบมันก็บีบตัวมันเองอีกมันก็เนี่ยเป็นผง
อืม
มันก็แห้งไม่มีติดมือ
มันเป็นฝามันรูมันใหญ่เนาะ
ถือว่าแห้งโอเค มันรีดออกมาหมดแล้วนี่ เนาะ
ครับ
มันแห้งเนี่ยมันแสดงว่ามันรีดมาหมดเลย
ก็
เอาไปให้
พี่ผมที่เจอรู้จักคนหนึ่งเขา
ตาน้อยไหม
เวลาผมไปขายของที่ตลาดนั้นอ่ะ
ยาย
อืม
ผมจะให้แกไปทุกครั้งเลยแกเอาไปต้มน้ำให้ลูก
ยาย ยาย
เอาเนี่ยเอาชานอ้อยเนี่ยไปตากแดดให้แห้งแล้วก็เป็น
เอาให้ตาน้อยไหม
เออ
ฟืน
ขอไปตากแดดก่อน
ใช่ให้มันแห้งก็เป็นฟืนนะฮะไปเป็นฟืนเป็นเชื้อเพลิง
เป็นเชื้อเพลิง
เดี๋ยวดูก่อน
ใช่ครับ
หุงต้มเราเนี่ย
ก็ให้
เนี่ยเอาไปล่อไฟเป็นไม้ออกไฟก็ได้
อะไรให้ เอาใส่ลงปิด
ให้ตาน้อย
เนี่ยนี่เพราะมันแห้งแล้วไง
ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
บิดยังไงโขมลงไปอีกเหรอ
ประโยชน์เยอะครับไปเป็นปุ๋ยก็ได้อะไรก็ได้
สนิทเออข่มให้มันสนิท
ทำปุ๋ยหมัก
อืมครับ
ไง
ได้
ข่มลงไปให้มันสนิท
แกเอา ลูกแกเป็นแบบเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยก็ต้องต้มน้ำสมุนไพร แกเอาไป
ดูแล
ตากแห้ง
ดู
แล้วก็ไปดังไฟไปต้มน้ำให้ลูกแกอาบ
เน่
ดูแลลูกแกใช่ไหม
ทุกวันครับใช่ โอ้ได้เยอะเลย
ต้มน้ำอาบเหรอ
เออเด็กป่วยเด็กไม่สบาย
เอาไปเป็นเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ครับชานอ้อย
โอ้ค่ะค่ะ
แต่เราต้องไปตากก่อน ให้แห้ง
ต้องตากให้มันแห้ง
อืม
มันก็เหมือนฟืนเนี่ย
ถ้าตากแห้งอ่ะถ้าเอาไปอัดเป็นแท่งอ่ะ
มันเหมือนแกบเหมือนอะไรเนี่ยมั้ง
ถ้าเราอัดตากแห้งอัดเป็นแท่งผมว่ามันไปทำเป็นแบบเป็นท่อนเชื้อเหมือนฟืนดีๆนั่นเองนะผมว่านะ
สรุปแล้ว มันไม่เสียไม่ทิ้งเลยไหม
มันไม่ได้ทิ้งใช่ครับมันไม่ได้ทิ้งก็เป็นปุ๋ยได้ต่อด้วยเอาไปทำปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยได้
เพราะเราทำเกษตรอินทรีย์อยู่
นี่เท่ากับว่าถ้าเรานั่นเราไปวันหนึ่งสัก30 ขวดเราก็ได้300
<laughs> ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับในเมือง
เราก็ขายอยู่ว่าในตลาดนี่แหละ
นี่ นี่ตลาดอยู่นี่เห็นไหมเข้ามาเมื่อกี้นี่เป็นตลาด
ครับ
ตลาดนั่นน่ะ
ถ้ามีทำเลดีมันก็
ไปขายตลาดน่าจะไม่เหลือนี่ นี่เอาไปขนาดวันละเท่านี้
มันขวดใหญ่
ไม่น่าจะเหลือนะ นี่หมดนะนี่ถ้าแม่เอาไปนี่
ผมยาย
แล้วก็ออกสีดิ
ไม่ขายนะ
เนี่ย
นี่
ก็ออก
มันดึงไม่
ดีครับอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็
แม่
น่าจะขายได้ดี
แกก็เป็นแม่ค้าอยู่แล้ว
มันดึงไม่ออกเมื่อวานดึงออกเลย
อ๋อแม่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วใช่ไหม
แก
ดีครับ อืม
คนรู้จักเยอะไง
ครับ
ก็ไปนี่เขาก็ซื้อเลยกับแกเลย <laughs> เป็นแม่ค้าอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ก็ ตอนนี้ก็มี ชุดแถมก็จะมีนี่นะมีผ้าขาวบางอเนกประสงค์แล้วก็มีขูดอ้อยแล้วก็
แล้วทีนี้ไอ้
เหยือกบรรจุ
แล้วไอ้นั่นอ่ะ
มันตอนนี้มันจัดตอนนี้จัดโปรใหม่ครับตอนนี้จัดโปรใหม่อยู่ก็คือกระบอกขูดอ้อยยังขาดอยู่
เออถ้ามันขาดตลาด ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวของเข้ามาเดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นใช่ครับ
จะเอาแบบรูดนี่นะ
แล้วจัดโปรโม
อันนี้เหรอมัน
มีด
ชั่นใหม่
ขาดตัวนี้เหรอ
อ้อยนี่นะ
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นกระบอกขูดอ้อยสีใบมีด
เป็นสี่ใบมีดมันจะแหย่เข้าไปแล้วก็ลากจวดจวดไหมพ่อ
อ่าใช่ครับของหมดตอนนี้ เนี่ยเอามา
อะไรมาขูดจังสิไหม
เอามาตึงกับเสาอ่ะ
จึงใส่เสาแล้วก็
มันจะสะดวกกว่า
เปิด สะดวกกว่า
มันจะทุ่นแรงเรา
มันเร็ว
ใช่
เมื่อกี้นี่เหนื่อยเพราะเหนื่อย โอ้โหเหนื่อย แต่ไม่เป็นไรฝึกไว้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้ เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะ
เปลือก
มันก็จะ
เนี่ยที่ว่า
คิด
ส่วนใหญ่จะเป็นเปลือกมันขุยเปลือกไงลูก
อ๋อมันจะออกมาอย่างนี้เนาะ
เนี่ยเห็นไหมนิดเดียวก็เป็นเปลือกใช่ครับ
มันจะเป็นเศษ
11
นี่เราใช้วิธีการขูดผิวไงเราไม่ได้ปอก
22 23
ไม่ได้มันไม่ได้ว่าการปอกเปลือกมันเป็นการขูดผิว
ได้ไหมเนี่ย เย้23
ขูดผิวด้านนอกมันออกเฉยๆเพื่อให้ตะกอนมันน้อยลง แต่ถ้าเรามีตัวกรองดีๆก็ไม่มีปัญหาเลย
ตาโทรศัพท์
แต่ตัวนี้ของดีเลยครับเนี่ย ตัวกรองตัวนี้ของดีเลย
ค่ะ
เนี่ย
เอาของดีมาให้เลย
ก็ของดีเลย
ดี
ร้อยถ้าซื้อกัน150บาท
ขอบใจมาก
ครับ
มันมีอยู่นะอยู่ตาม
ทำความสะอาดหลังจากนี้ก็ทำความสะอาดเพิง
ซุปเปอร์
ครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ตากแดด
ทุกอย่างฮะต้องทำความสะอาด การ
นี่แหละแรกก็
ทำความสะอาดก็อย่างที่ผมสาธิตที่ดูก็คือเปิด ด้านบน
เออ
เนี่ย
แล้วก็น้ำอุ่นมาล้าง
ใช่ครับเท
เท
เช็ด
ก็ให้มันหมุนแล้วก็น้ำเท
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มันออกมานี่เหมือนเดิม
ใช่ครับมันก็ล้างด้วยตัวมันเอง
ให้สะอาดแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้แห้ง
แต่จะเช็ดด้านในก็เอาตัวนี้ออกมาแล้วก็มือก็เช็ดเข้าไปได้หมดได้ทุกอย่าง
ล้วงเข้าไปได้
มันโปร่งโล่งสะดวกแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงก็คือตอนที่เรามือเข้าไปอะไรก็ ใช้ดีปิดถอดปลั๊กไว้ก่อน
ไปเออใช่โอเค
อะไรเงี้ยครับ
ต้องถอดปลั๊กถอดอะไรเรียบร้อย
ครับ ต้องระวัง
เวลาเราล้างเราก็เทน้ำ
ปลอดภัยไว้ก่อน
โอ๊ย
ใช่ใช่ ปลอดภัยไว้ก่อน
ทำแบบนี้ปุ๊บเวลาล้างก็เทน้ำลงเลยเนาะ
ใช่ครับทำ จริงๆน้ำที่เท
น้ำอุ่นเนี่ย
ถ้าสะดวกถ้าอยากเทสะดวกใส่ขวดนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตืดน้ำเปล่าก่อนก็ได้ไม่ต้องน้ำอุ่นหรอกครับน้ำเปล่าถ้าเราจะล้างอ่ะไม่จำเป็นต้องน้ำอุ่น
ต้อง
นะ
ขอให้เป็นน้ำสะอาด
แต่ต้องล้างทันทีแต่ต้องทันที
ขอให้เป็นน้ำสะอาด
เนี่ยแบบนี้ก็ล้างเลยพ่อ
ใช่ครับใช้เสร็จปุ๊บแต่ต้องล้างทันทีนะมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นแต่ถ้าเราอยากจะให้มันสะอาดจริงๆก็ดีน้ำต้ม
เอออันนี้ชัวร์เลย
น้ำต้ม ใช่ครับก็ดี แต่ถ้าเราล้างทันทีไม่มีปัญหาครับล้างให้ไวที่สุด แต่ก่อนที่จะใช้เครื่องอะล้างก่อนเลยเพราะฝุ่นอาจจะมีผงลอยเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้เป็นฝาครอบ
นี่ที่พ่อ
ผมว่าเปลือยเงี้ยมันโชว์มันได้โชว์นะ
เก็บแล้วอย่างนี้แหละดีแล้วมันได้โชว์
มันได้โชว์ผมไม่เคยใช้เลย
ไม่ต้องไปปิดมัน
นอกจากเวลาเรา
ผมไม่ใช่
ไม่ใช้เราจะเก็บอะไรอย่างนี้
ได้ครับเก็บกันฝุ่นนะดีดีอันนี้
ไว้มาครอบมัน อันนี้เป็นการโชว์นะ
โดยส่วนใหญ่ผมแทบจะไม่เห็นใครใช้เลยตัวเนี้ย
ค่ะ
<laughs> ผมว่ามัน
เกะกะเนาะเหมือนเกะกะ
ไม่ดิบนะครับ มันไม่ได้ feel ของการคั้นน้ำอ้อยให้เขาเห็นเนี่ย
อันนี้แกะออกได้ไหมนี่ แกะออกได้ไหมนี่
สติ๊กเกอร์กันรอยแกะก็ได้หรือแบงกี้ก่อนก็ได้
แกะก็ได้ไม่แกะก็ได้
แต่ถ้า
มันไม่เหมือนกันไงมันไม่สวย
มันก็พอแกะออกมันก็จะเป็นสแตนเลส
ที่จริงมันต้องเป็นสแตนเลสหมดนะเป็นไหม
เป็นสแตนเลสหมดอะไรแต่นี่เขาลองมาไม่ให้มันขึ้นอย่างนี้นั่นเฉย
เป็นหมดแล้วครับเป็นสแตน
อันนี้ลองกันถลอกเฉยๆ
ๆอันนี้
ใช่ครับ
อันนี้เราลอกไว้ก่อนก็ได้
ทอนถลอกกันตอนขนส่ง
ก็เหมือนตัวข้างบนนี่ที่พ่อลอกออก
อืม
<laughs> นี่ค่อยลอกออก
เออนั่นล่ะลอกแค่นั้นล่ะขึ้น
สเลดเกียร์ 304
แต่มันจะมี
ไม่เป็นสนิม
นั่นอยู่มันพอลอกนานๆแล้วมันจะ
ครับ
ขัด
เดี๋ยวค่อยลอกออกก็ได้
ทำความสะอาด
เดี๋ยวพ่อจะลอกออกทำความสะอาด
มันไหม
ครับ อ้อยอินทรีย์นะครับนี่กรอกทั้งกินทั้งกรอกกัน
สี่
test ประมาณ 6-7 ลำ
ส ดจากไร่
test กันประมาณ6ลำ7ลำ
เหลือแค่นี้แหละเหลือยังเหลืออยู่นี่
ครับ
ยังได้อีกเยอะอยู่นี่ สองลำก็ได้อีก
ถ้ากรอกขวดละ200มันจะได้เยอะกว่านี้เยอะอันนี้เรากรอก 250นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทีนี้ก็ถือว่าเยอะนะ
250
เท่ากับว่า
ใช่
ถ้า200ก็อาจจะได้อยู่ อันนี้มัน
บวกไปอีก
23ขวด
ประมาณ3
เอ้า
อีกสามประมาณ3 ขวดเนาะ
ก็บอก
ไม่ใช่3 ขวด
50 50ไง50ก็เป็นร้อยร้อย เท่าไหร่
เอาแค่นี้ละพอดีขายง่ายๆ
พอดีแล้วครับ250
ไปส่งเข้าขายก็8 บาท
อ้อยจากไร่เราเอง
100 12น่ะล่ะ12 13นี่ล่ะให้น้องไปขาย
ครับ
อ้อยจากไร่เราเอง
มันง่ายดี
ยกเป็นโหลยกเป็นชุดจะขายง่ายดีครับ
ค่ะ
อะไรนะที่ว่า เอาเรื่อง6 ขวดใช่ไหมที่ว่า
ถ้าขวดละ20 ใช่ไหมฮะ
6 ขวด 50ถ้าขวด3 ขวด50
3ขวด50ถ้าขวดละ 20
3 ขวด 50คุณ
อ๋อขายสามถ้า3
แต่
ขวดก็50 บาทอย่างนี้มันจะขายง่ายดีไหม
จ้า จ้า
ในกรณีขวด20นะครับอันนี้มันขวดละ10
มัน 20 อยู่แล้ว
อันนี้ขวดละ10 ก็ต้อง6ขวด
วันนี้อันนี้10 บาทนะ
ใช่ครับ6ขวด 50
ถ้าจะพูดไปแล้วมันก็จะได้แก้วหนึ่งไหมเนี่ย
250 ซีซีก็จะได้ใช่ครับว่าได้ประมาณแก้วแต่ไม่เต็มแก้วหรอกถ้าแก้วใหญ่อะนะ
แก้วอยู่เนาะ ถ้า200 ซีซีมันจะประมาณแค่นี้เลยเนาะ
โอ้
เห็นอยู่
ถ้าขวด10ก็6 ขวด50ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ6 ขวด
ใช่ เขา
โอ้ย
50
ไปขายได้10 บาท
มันน่าซื้อเนี่ย
ครับ
เขาก็ขายอย่างนั้นล่ะ
ก็ขายง่ายครับถ้าปล่อยอย่างนี้ก็ขายง่าย
อันนี้จะขายง่ายนะลูก
ใช่ขายเป็นชุด6ขวด50
พ่อก็ซื้อ
ครับ
โอ้ มันได้เยอะเนี่ย50 บาทเอง
6ขวด50
เอาไปถึงบ้านก็เอาแจกแม่ ลูก กินเลย
<laughs> คือเขาซื้อเราบ่อยแล้วก็แถมไปอีกครับแถมผมประจำเนี่ยบางทีซื้อมา
เอาใจลูกค้า
บางทีเอาซื้อเราบ่อยซื้อเป็นชุดๆเราก็แถมไปอีก อ่า
ค่ะไอ้นั่นล่ะไอ้100ก็
มัน คืออ้อยเราอะอ้อยเราอะลดแลกแจกแถมมันไม่ต้องซีเรียสแล้วมัน
แบบว่า ง่ายๆคือ 100 นี่ให้เขา
ไม่
เพราะ
สาม
ซีเรียส
มันกำไรอยู่แล้วไงอ้อยเรา
ขวด นะ
พ่อไม่ซีเรียสอยู่
ใช่
ร้อยหนึ่ง
แล้ว
หนึ่งลำเราได้เงินตั้งเยอะใช่ไหม
ร้อยหนึ่ง 100
ก็แถม
ยิ่ง
เราขาย
ไปเลยฮะ
พ่อไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้ว
13 ขวดก็ได้
อืม
มันไม่มีต้นทุนทางปุ๋ย
ครับ
พ่อก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรนี่
นั่นแหละผมก็อย่างนั้นแหละผมก็จะแถมแถมตลอดเพราะว่าเป็นอ้อยเราเรารู้อยู่แล้วต้นทุนเราแค่ไหน
ใช่ บางคนเขาซื้อปุ๊บเขาเอาเยอะเขาก็นั่น
อ้อยลำหนึ่งเราได้น้ำแค่ไหนเราโห มันเกินคุ้มอยู่แล้ว
แล้วอินทรีย์เนี่ย
เขาก็จะว่าใน5 ขวด40ได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ บางคน
ผมถ้าเขาตอบปุ๊บ ผมไม่เคยบอกไม่ได้นะ
เออก็ให้เขาไปเลย
ให้เลย
ขายให้ของมันหมด
นั่นล่ะ
เรามาคั้นได้ต่อ
นี่เหมือนกันนี่พ่อขาย
ดีกว่าเหลือค้างคืน <laughs> ถูกไหมฮะ
เขาขอแถมหน่อยเขาจะแถมเลยนะเอาเลย
อ่า อย่าให้ลูกค้าเดินหนีเอาไปเถอะเอาไปเลยเอาไปให้มันหมด
คือเอาใจลูกค้าไว้ก่อน
ใช่ครับใช่
เขาก็จะบนมาเหมือนเดิม
อ่า
ถ้าอย่างไรเอาแถมให้
น้ำคงน้ำแข็งก็แถมไปให้ฟรีๆ
แบบ แฟร์ๆเนาะ
<laughs> ครับ
หมดแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วเนี่ย
ครับผมใช้งานง่ายใช้งานง่ายเดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับก่อน
จ่ายตังค์ลูก
เราจะถึงบ้านเนาะ
<laughs> เป็นอ๋อเป็นเงินสดเหรอฮะ เอาเป็นโอนดีกว่าไหม
เอานี่ไง
เอาเงินสดเลยจ่ายเงินสดเลย
อ๋อเงินสด <laughs> อ๋อดูอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เงินสด
ก็ไปกดมา
เพราะว่า
ก็ได้ <laughs> เพราะว่าผมต้องโอน
ไปกดมาให้เลยไม่โอน
อ๋อต้องโอนให้เขาเหรอ
ผมต้องโอนให้เขาแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเข้าระบบเข้าอันนี้ก็ได้
ก็ไม่รู้นะ
ถ้าแม่สะดวกโอนเข้าบัญชีผม
ได้ไหม
จะสะดวกไหมตอนนี้ก็แม่ก็เก็บไปใช้ จะสะดวกไหมเพราะว่า
ก็ไม่ว่าจริงๆแล้วจะไม่เคยกดเงินมาเยอะไง
ผม เออไม่อยากเก็บไว้กับตัวฮะ
ก็ให้ลูกไปเลยเก็บมันก็จะได้จบไป
เออก็นั่นแหละแต่หมายถึงก็เขาอยากให้โอนเข้าบัญชีเขา
<laughs> เอาไม่เป็นไรก็ไหน
โอกาสต่อไปก็ได้
ก็ต่อไป
กี่โอกาส
จะซื้ออีก
<laughs> สาขาสองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สาขาสองได้ครับขอบคุณครับ
อะค่ะ อ่าลองนะ
เอาแต่เงินสดไปเลยลูก
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
ลูกก็เป็นดำเนินการด้วย
ก็ไปกดมาเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อครับครับขอบคุณครับเดี๋ยววางนี่กัน โอเคครับก็เดี๋ยว่
ไม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ได้กดมาเนาะ
นี่ครับ ก็บรรยากาศถ้ามาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อย F5 800 วัตต์ Pro Max นะครับ 2021